ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีเอาสุภาพครับ
ครับ
ครับสวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนสมองสุบอลเด้อครับเด้อครับมื้อนี้พามาเบิ่งว่าเอาสุภาพครับบ้านน้องซิมตำบลโคกรามอำเภอจตุรพักษ์พิมานจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
ครับ ครับ
ครับพี่น้องเห็นแล้วอยากได้เด้อครับต่อจากนี้ไปเบอร์ขึ้นมาให้ครับ
ครับ
หรืออยากมาเบิ่งตัวจริงก็มาหม่องนี้แหละครับผม
เออ
กาเซียน พาเบิ่งจากนี้ไปมีจากตัวโค้มเบิ่งไปทีละตัวเลยเนาะ
ครับครับ
ครับเบิ่งกันโค้มแล้วครับเป็นงัวแม่ลูกลูกเพศเมียครับอ้าวพี่น้องเบิ่งเอาบัตร
<laughs>
ประเภทงัวไทยให้ลูกงามครับ
อ่า
เบิ่งเอาได้เพียงเด้อ
ลูก ลูกว่าสิใหญ่กว่าแม่บ่สิ <laughs>
ปาโทษแม่นี่คือให้ลูกเกินโตใช่พุ่นอะ <laughs> ลูกตัวที่เท่าไหร่เพิ่นล่ะเนี่ย
ครับ ลูกตัวที่สองครับ
ลูกตัวที่สอง
ตัวที่สามค่าท้อง
เอาที่ทองมีอีก
มีสี่เดือนครับ
รับประกันแล้ว
รับประกันตรวจท้องแอนตาซาว
โอ้พี่น้องบาทนี่เด้อครับเด้อ
เออซื้อสองได้สาม
ซื้อสองได้สามแล้วครับบาทเนี่ย
ครับ
แม่นนั่นลูกมันบ้านนี่ตีแม่นบ่
บ้านบ้านเขาเนี่ย
ในท้องกับเป็นบ้านบ่
บ้านบ้านเออ
ปาดแสดงว่า
เส ส่ง น้ำนมมันดี
แสดงว่าแม่นี่นี่
อืม
บ่ธรรมดาเนาะ
อืม
มึงคว่ำหนาคว่ำยน
<laughs>
หน้าแดงจึงคืงปานลูกเลือดร้อยบ่เนาะ
ครับ
บางตัวให้บ่ดีปานนี้ก็มีแม่นบ่
แมน
มึงงัวใหญ่อะ โอ้เขาท่าเลยพี่น้องเอ้ามาพอแล้วเด้อบัดนี้ครับ
<laughs> เออ ครับ
พี่น้องท่านใดที่กำลังติดตามงัวไทยนี่ครับที่ให้ลูกดีๆจังซี่ครับเอามาพอแล้วครับ
อืม
บัดนี้แม่เพิ่นก็ท้อง รับประกันท้องสี่เดือน
รับ รับประกันครับ
โอ้ได้สองเลย ตัวเลยตัวนี้ลูกนี่เนาะ
แมน
ซื้อสองได้สามไปตัวนี้
ออกมาว่าผิดหวังหรอกกันนำนมดีป่ะนี่
แม่ก็จังซี่แหละครับเลือดร้อยครับ งัวไทยร้อยเบิ่งเลยครับเขาหนึ่ง
<laughs> ครับ เออ
พุ่นสี่ลงหอดตาพุ่นเขาหนึ่ง
ครับ
เขาถึงสี่ไปทั้งข้างครับ
ครับ
โอ้กินยาดีดีครับเบิ่ง
กินกินยาไม่ต้องห่วงหรอก
โอ
ไม่ต้องซื้อเครื่องตัดหญ้าเลย
้ ครับงัวไทยด้วยครับเด้อเลี้ยงง่ายบายง่ายจับง่าย นี่ครับบ่ฟืดบ่ฟัดคุณดีตัวละเนาะงัวหน่อย
ได้ได้ว่าไปหยังสบายสบาย
บันนี้บันนี้แม่เพิ่นสูงหลายมาเลยครับนี่
ว่าลอยยิ้มหาอยู่บ่นี่ว่าหันละ
โอ้แม่สูงอยู่ประมาณร้อยยี่สิบห้าด้วยครับเด้อ
อืม
โอ้เขาท่าเขาท่าครับสื่อสองในสามอ้าวพี่น้องนี่ครับที่ กำลังมองหางัวส่งจังสี่อยู่
ครับ
งัวไทยให้ลูกงามๆครับนี่ แม่นี่เลยเด้อครับเด้อนี่เบิ้งลูกสาวเพิ่นเด้อครับ
หนังหย่นเลยว่าเพิ่ง
เบิ้ง น้ำไต้น้ำเลือลางลึงเพิ่นยาวอาลาด
เออมีลึงแม่มีลึงแม่ <laughs> งัวไทยมีลึงว่ามันหนาเนาะ
ขนาดงัวไทยเด้เนาะ
เออ
<laughs> งานนั้นจะคืออนาคตดีครับแม่นี่ลูกสาวเพิ่นนี่เนาะ
เออ แม่น
โอ้ไปรุ่นเอาเด้อครับโตในท้องจังสิเป็นตัวแม่คือตัวผู้บุ
ครับ
ท่านเพิ่นสลับกันกันเป็นตัวผู้เนาะ
แม่น
เอาพี่น้องไปรุ่นเอาเพื่อเผื่อให้มาตะแม่กันเด้เพิ่นนี่เนาะ
เออ
งัวไทยเนี่ยให้แม่มาหมดใจเด้
เออ
อ้าวพี่น้องบ่เนี่ย ซื้อสองในสามครับราคา
อืม สี่หมื่นสามพัน
สี่หมื่นสามพันนี่ครับพี่น้อง
ครับ ส่งฟรีฮอดบ้าน
สี่หมื่นสามพันห้องไว้ต่อได้ครับส่งฟรีฮอดบ้านกัก
เอา เอาแบบง่ายๆสบายสบายพร้อมจบ
โอ้ลูกแม่นี่ให้ลูกเก่งคักเด้อครับให้เครดิตเลยเนาะ
อ่า แม่น
นี่การส่งลูกเนี่ย
เอ้ยตอนนี้เหลือกินเนาะ
เหลือกินเหลือใส่วะ
เออจำได้ของฟรีตอนนี้ทอง
อืมครับ ถักมาต่อมาต่อเอาได้อพี่น้องเด้อ ต่อได้
ต่อได้
ส่งให้พร้อมเลย
เออเห็นว่างานถามมาหลายว่ามันทองพร้อมนี่มาแล้วพอดีเลย
จัดทองให้เลยมาคลิปนี้บ่
นี่ นี่เอานี่
บัดนี้มาเบิ่งโคมต่อมาเด้อครับใหญ่ขึ้นมาเนี่ยบัดเนี่ย
อีอีแดง นี่แม่ยางลูกแต่เอามามือว่านเอามาแล้วมาขึ้นได้ทับเลยมือเศร้าเนี่ย ขึ้นห้องอากๆเลย นี่มาหางเงื้อง
ทับมือเศร้ามันบ่
เออของกอลงนี่
โอ
เออคม้คน คนว่าหีบวมๆอยู่
อืมขึ้นทับให้มือเศร้านี่ทับยังไว้
ครับ
ตัวไหน
หนึ่งสองสองสี่ไว้หนึ่งสองสอง
ซีวายหนึ่งสองสองโอ้ซีวายนี่ก็หลายเนาะ
ทางยี่สิบเจ็ด อืม
หนึ่งสองสองหนึ่งสามสามไอ้กลูดนะซื้อเพิ่นนะ
อืมอืม
นี่ครับไอ้กลูด ซี วาย หนึ่งสองสอง
ครับทับยี่สิบเจ็ด นครกับปุระ
นี่นี่ยี่สิบเจ็ดมกรา
มกรา ทับยี่สิบเจ็ดกรกฎา
กรกฎาคมน้ำห้องเห็นบ่
เออ
เขียนผิดด้วยนี่
เขียนผิดบ่เขียนไหมให้ก็ได้
เออ กรกฎา
กรกฎาแต่ว่ากำหนดคลอดมกรา
เออกำลังคอยมกราหกหก
เออนั่นละ
อ้าว นี่ด้วยครับเด้อเอาบานเนี่ย
ครับครับ
พี่น้องรุ่นเอาซีไว้ในท้อง
อ้างอ้างดีเลือกดี
งัวตัวนี้ก็สีเป็นงัวลูกได้แล้วท้องให้มันติดอ่ะ
ลูกตัวสามต่อไป
ลูกตัวที่สาม
แม่นโอ้น่าเลี้ยง
สูงหลายไปเลยครับเนี่ย
มันร้อยสามสิบอยู่หรอก
อืมสูง
มันเป็นงัวอ่างมันงัวมันจอยบ่เป็นมั้นี่
เป็นงัว โพนๆจากหน่อยเนาะ
งัวโพน แข้งขาดีหางดี หางงามพัวหางงาม พุ่น
โอ้ฝ้อยหางหอดดินมับตัวนี้ไหม
อืมงาม
พี่น้องอยากได้ทรงนี้ด้วยครับเด้องัวโพนๆเพิ่นว่า
เลี้ยงง่ายเลี้ยงง่ายกินง่าย
ให้ลูกงาม เลี้ยงลูกเก่งให้ลูกดีพันสันเด้อเนาะ งัวโพนจังเสีย
ผมว่ามันบ่ผ่านแล้วผสมเองกับมือเนาะ
ผสมอยู่นี่เลยเนาะ
แม่นอยู่นี่ล่ะ
ครับพี่น้อง
เออ
ผสมอยู่นี่เลย
ซื้อผมแล้วเนี่ยอยู่ในใบเออ
ซีไว้หนึ่งสองสอง สูงประมาณร้อยสามสิบโค่นหาง
อืม
อวบอัดดี
เลี้ยงอยู่ดอกมัน
บรรทัยเขาท่าแต่หางนี่
จับได้ใบได้ว่ามันโห
โอ้ใครมันหางใครมันคนนี่คือคนผมดกเขาหน่อยนี่แม่นเบิ่ง
แม่นแม่น
หางแม่นละเบิ่ง หางอ้วรั่วครับแดงไม่นี่ได้แดงนะครับเด้อ
โอ้ เรื่อง
บือลึงเง่าอาดลาดครับนี่
อืม
ได้แดงจึงคืงได้แม่นี่ครับนี่เอาพี่น้องไปรุ่นเอา
ครับ
ในราคาเท่าไหร่ครับ
เปิดไว้สามหมื่นเก้าครับ
สามหมื่นเก้าพัน
ครับพร้อมส่ง ต่อได้ต่อเท่ากัน ต่อเราส่งให้พร้อม
นี่ ต่อเรียบร้อยแล้วสามหมื่นเก้าพันนี่
อ่า
ไปส่งให้เลย
ครับส่งให้เลย
นี่ครับพี่น้องโอ้ แม่นี่ทับไปเด้อครับเด้อ
โอ้ โอ้แต่ว่าแดดนี่แดดใหม่จัดเลยแดดฝน นี่เลยตกตกอีกแท้มาแล้ว
แรงงานจะตกติ
อืม
อ่ะบัดนี้ไปเบิ่งอีกตัวตัวสุดท้ายเห็นบ่
นี่ ตัวสุดท้าย
ครับมันนี้มีทั้งหมดสี่ตัวเนาะ
ตัวนี้สามเดือนกว่ารับประกันท้อง
ตัวนี้ท้องสามเดือนแล้ว
ตัวนี้ ตัวนี้มามือบ้านมาไหมอยากอยากเตือนนิดหน่อยว่าไปหาดอกเตือนเตือ้นกล่องเตือนกล่องว่าไปหาดอก
โอ เอาเอาเอา ตื่นคนแปลกหน้าจักหน่อย
เออก็ว่าไปหาดอก
สูงหลายไปได้ครับแม่นี่
ตัวนี้สูงร้อยสี่สิบเลย
สูงร้อยสี่สิบ
อ่า
ท้องรับประกันสามเดือน
อ่า เนี่ยเตือนเตือนเตือนยัดยัดเตือน
อืมอืมเอา อยากตื่นเนี่ยจักหน่อยครับ
อืม
ตื่นมาตินเฮลิคอปเตอร์ทั้งเครื่องหมดดิ
อยากสงสัยอยู่
<laughs> เสียงเฮลิคอปเตอร์มาพอดี
อ่า
นี่ได้พี่น้องตัวนี้ท้องครับ ซี วาย หนึ่งสามสามโอ้เพิ่นนี่แม่แดงซ้ำจุ่มกลุ่มตัวนี่แม่
อ่า อ่า เออ
นี่
ของกัมปูฟาร์ม
ยี่สิบเมษาหกห้าทับไปเนาะ
แมน
กำหนดคลอดมกราหกหกพะนะ
สามเดือนกว่า
สามเดือนกว่าแม่นี่สิเบิ่งไกลใบได้พี่น้องบ่เนี่ย
อ่า
มันสิตื่นคนจักหน่อย
แต่ว่าไปหาหน่อยมันตื่นกล้องเนี่ยตื่นเสียแดงเนี่ยเนี่ย
<laughs> ทั้งเสียแดงทั้ง
เออ
ทั้งเสียแดงทั้งเสียง
จับได้ไปได้รับประกัน
ทั้งเสียงเฮลิคอปเตอร์
เออ
นี่ครับนี่
เออ
เนี่ย
เตือนเตือนกล้อง
พุ่นอ่ะ <laughs> เตือนโผล่อยู่ด้วยครับแต่คันเฮาจับได้ก็สิสิคุณเด้เนาะ
จับ จับได้โยเพียง
โอ้คันคันแม่นเจ้าของเอาไปอยู่น้ำจากมือสองมือนี่ สูงร้อยสี่สิบติ
ร้อยสี่สิบอยู่
ราคาครับบัดนี้
สี่หมื่นสองพัน
สี่หมื่นสองพันทองครับ
รับประกันท้อง
สี่ใบหนึ่งสอง
อืม
หนึ่งสามสามครับ
ครับ
อ่ะพี่น้องมักตัวใดเด้อครับเด้อ
อ่า
ทองรับประกันสามเดือนแม่นี่
แมน
เบิ่งไก่บ่ได้ครับจับบ่ได้เพราะมันตื่นผมจักหน่อย
อืมเตือนเตือน
แม่นี่ทับไว้ซื้อ
อ่าทับไว้ไปรุ่นเอา
หรือมักแม่ลูก
ครับนั่นแหละ
ครับเนาะ มื้อนี้พาเบิ่งกันอยู่ ทงไห้ทงหน้าคือเก่าล่ะพี่น้องนี่มอง ที่พำนักพักพิงเพิ่นอยู่ทงหน้าเลยเด้อครับเด้อ
<laughs> ปั่นอาสม
เออ <laughs> ผู้ใดมักกะบรรยากาศได้ดีมาก
เออ
จัดให้เลย
อืม
ครับเนาะ นี่มาเบิ่งมาย่ำแม่นี่จักแม่จักผมมักผมมักลูกกันมันครับนี่ จังไดจังไปให้ลูกกระดอกกระเดียแท้ ง่วแม่เดี๋ยวเบิ่ง เอ้ย เอ้า พี่น้องขอบคุณขอบคุณหลายๆด้วยครับที่เขาติดตามรับชมครับ ก็ขอให้ลำลำเรื่อยๆเด้อครับพี่น้องเด้อเงินทองไหลมาหาคือจังสายน้ำเลยครับ พบกันคลิปหน้าใช่ไหมครับคลิปนี้สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ